นับตั้งแต่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชนะครับเจ้าของทีมชาวรัสเซียของสิงโตน้ำเงินคราม chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ออกแถลงการมอบหมายให้มูลนิธิการกุศลของสโมสรรับสโมสรไปดูแลแทนตนเองโดยสาเหตุของการออกมาแถลงการดังกล่าวนะครับนั่นคือการที่วลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียได้ปฏิบัติการทางทหารในยูเครนจนส่อแววการเกิดสงครามส่งผลให้นานาชาตินะครับมีการกดดันให้รัสเซียหยุดการกระทำดังกล่าวเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชเจ้าของสโมสรฟุตบอล chelsea ที่เป็นชาวรัสเซียได้ออกแถลงการมอบหมายหน้าที่การจัดการทีมไปยังมูลนิธิเพื่อการดูแลสโมสรหลังจากนี้ช่วงเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผมเป็นเจ้าของสโมสร chelsea ผมได้มองบทบาทของตนเองในฐานะผู้ดูแลสโมสรเสมอมาซึ่งงานก็คือการทำให้เราประสบความสำเร็จเหมือนที่เราทำในวันนี้เช่นเดียวกันกับการสร้างทีมเพื่ออนาคตผมตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ของสโมสรจากหัวใจของผมเสมอและผมยังคำนึงถึงสิ่งนี้นั่นคือเหตุผลที่วันนี้ผมได้มอบการดูแลสโมสร chelsea ให้กับมูลนิธิการกุศลของสโมสรแต่ล่าสุดนะครับเจ้าของสโมสร chelsea ได้แถลงการยืนยันการตัดสินใจที่จะขายสโมสรให้กับนักลงทุนรายอื่นโดยเจ้าตัวได้ออกแถลงการยืนยันการตัดสินใจของตนเองว่าผมขอชี้แจงข่าวข่าวตามหน้าสื่อที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าของสโมสร chelsea ตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาอย่างที่ผมเคยกล่าวให้ทราบแล้วผมตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของสโมสรอยู่เสมอผมจึงตัดสินใจขายสโมสรเพราะผมเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรแฟนบอลพนักงานรวมถึงสปอนเซอร์และ partner ของสโมสรการขายสโมสรจะไม่เกิดขึ้นอย่างเร่งรีบแต่จะเป็นไปตามกระบวนการผมจะไม่เรียกร้องให้สโมสรคืนเงินในส่วนที่กู้ไปสำหรับผมแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องของธุรกิจหรือเงินทองแต่เป็น passion สำหรับฟุตบอลและสโมสรล้วนๆนอกเหนือจากนี้ผมยังสั่งให้ทีมงานของผมจัดตั้งมูลนิธิเพื่อการกุศลที่รายได้สุทธิจากการขายสโมสรจะถูกนำไปบริจาคมูลนิธิจะส่งเงินช่วยเหลือถึงเหยื่อจากสงครามในยูเครนทุกคนรวมถึงส่งเงินทุนที่จำเป็นให้กับเหยื่อสงครามที่ต้องการอย่างเร่งด่วนอีกทั้งยังสนับสนุนการฟื้นฟูในระยะยาวโปรดจงทราบว่านี่เป็นการตัดสินใจอันยากลำบากถึงที่สุดและทำให้ผมเจ็บปวดมากที่ต้องแยกทางกับสโมสรในแบบนี้อย่างไงก็ตามผมเชื่อว่านี่เป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดต่อสโมสรผมหวังว่าจะได้กลับไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นหนสุดท้ายเพื่อบอกลาทุกคนด้วยตัวผมเองถือว่าเป็นเกียรติหนหนึ่งในชีวิตที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ chelsea และผมภูมิใจกับความสำเร็จร่วมกันทั้งหมดของเราสโมสร chelsea และแฟนบอลจะอยู่ในใจผมตลอดไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ นับตั้งแต่ที่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสร chelsea ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลของ chelsea หรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลย นั่นก็คือชายคนนี้ได้ทำเพื่อสโมสรแห่งนี้อย่างแท้จริง ความสำเร็จมากมายตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่แฟนบอล chelsea จะรักเจ้าของสโมสรคนนี้มากกว่าใครๆ